ฮือฮา เลขเด็ด หางประทัดสามตัว เรียงสวยชาวสิงคโปร์บินเบิกเนตร เทพนาจา ที่เมืองไทย ชาวสิงคโปร์ บินลัดฟ้าร่วมบวงสรวง เบิกเนตร องค์เทพนาจา ที่วัดใหม่สี่หมื่น คอหวยส่องเลขหางประทัดที่จุดถวายองค์เทพนาจานำไปเสี่ยงโชคหวังถูกรางวัลใหญ่ที่ลานหน้าองค์สามมหาเทพท้าวเวสสุวรรณ วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวสิงคโปร์ของพระครูโสพล จันทรังสี เจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่น ได้พร้อมใจกันจัดพิธีเบิกเนตรรูปปั้น องค์เทพเจ้านาจา หรือจงตันงวนโซย เทพผู้เฝ้าประตู และคุมทหารสวรรค์ เป็นเซียนที่ทรงบุญฤทธิ์และทรงอิทธิฤทธิ์มาก สามารถขับพูดผีปีศาจมารร้ายต่างๆ ที่ตั้งอยู่บริเวณ ด้านหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้ผู้เลื่อมใสศรัทธาทั้งหลาย ได้กราบสักการะบูชา กราบไหว้เพื่อขอโชคลาภ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งในงานพิธีเบิกเนตร องค์เทพ นาจา พระครูโสพล จันทรังสี และพระครูปลัดคงศักดิ์ ปัญญาสกโร รองเจ้าอาวาส วัดเนคขมาราม จังหวัดราชบุรี เกจิอาจารย์ ด้านคงกระพันชาตรี เมตตา มหานิยม ได้นั่งปรกจิตอธิษฐาน บวงสรวงเสริมบารมี องค์เทพเจ้านาจา พร้อมทั้งเบิกเนตร มิสเตอร์โต อาจารย์ผู้ประกอบพิธี และเป็นร่างทรงขององค์เทพนาจา จากศาลเทพเจ้านาจา จากประเทศสิงคโปร์ ทำการเบิกเนตร โดยตำรับตำรา เซียนจีนโบราณ ด้วยการใช้กระจกรับแสงจากดวงอาทิตย์ และส่องที่ใบหน้าของรูปปั้น องค์เทพเจ้านาจา ตามความเชื่อว่าเป็นการเชิญองค์เทพเจ้านาจาลงมาจุติ สำหรับองค์เทพเจ้านาจา ประสูติเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า เป็นบุตรชายคนที่สาม แห่งตระกูลหลี่ นามว่าหลี่จิ้ง เซียนถือเจดีย์วิเศษ เป็นเซียนที่ทรงบุญฤทธิ์และทรงอิทธิฤทธิ์มาก สามารถขับพูดผีปีศาจมารร้ายต่างๆ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ และเป็นเทพผู้เฝ้าประตู และคุมทหารสวรรค์ เป็นปาง นาจาขี่กงล้อเพลิง กล่าวกันว่า องค์พระนาจาเป็นเซียน ที่คอยเป็นองครักษ์ของเซียนฮ่องเต้ โดยพิธีเบิกเนตรได้สร้างความฮือฮาให้ผู้คนที่เลื่อมใสจำนวนหลายร้อยคนที่เดินทางไปร่วมงานพิธีครั้งนี้ ตั้งแต่เริ่มพิธี โดยแสงอาทิตย์ที่สาดส่องแรงกล้า เหนือบริเวณวัดและบริเวณพิธี แม้จะมีกลุ่มเมฆลอยอยู่เหนือท้องฟ้า เป็นลายท้องมังกร ประกอบกับหลายพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีมีฝนตก แต่ที่ประกอบพิธีกลับไร้ฝน มีกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ลอยมาบดบังดวงอาทิตย์ทำให้ไม่มีแสงแดดสร้างความแปลกใจ แก่บรรดาผู้คนจำนวนหลายร้อยคนที่เดินทางไปร่วมพิธีเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม หลังเสร็จพิธี ได้มีการจุดประทัดจำนวน ห้าแสน นัด หลังสิ้นเสียงประทัดพบว่าเลขหางประทัดแถวบนเลขสองตัวเป็นเลข เจ็ดเก้า แถวล่างเลขสามตัวเป็นเลข ห้าหกเจ็ด บรรดาคอหวยต่างจดและถ่ายภาพก่อนจะพากันนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้